โดนไหมนะกลืนยังกลืนยัง
เอ้าตัวเดียวเหรอ
ไม่กลืนเว้ย พุ่งออกมาชาร์จ มันพุ่งออกมาชาร์จมาแล้วอยากกินต้มยำปลาช่อนใช่ไหม ช่อนหรือชะโดจ้ะ ปลาช่อนสวยๆนะฮะ
โอ้โห
เห็นยังวิธีตีปลาช่อนเขาตียังไง
หนึ่งสองสาม
เปิดทริปได้สวยงามมากครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Surf Fishing SF นะครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ สวัสดีครับ everybody lady and gentlemen แมนตับ มันตับเป็นตับ สุดยอด มาแล้วครับขึ้นมาแล้วนี่นะฮะปลาช่อนตัว สวยๆเลย สวยๆเลยนะฮะนี่นะครับดันโลนะฮะไซโลเลย สวยงามมากครับผม สุดยอดจริงๆเลย แมนตับ หมิ่นนะเนี่ยติดหมิ่นนะเนี่ย
อ่อนไหวตามเลย
ตาม
เก่งในบ่ออย่างเดียว
มาแล้วครับ สุดยอดนะฮะ ดันโลดันโลนะฮะไซโลเลยตัวนี้สวยสวยสวยตูมเดียวอยู่เลย แมนตับ <laughs> โอ้โหปล่อยให้ตูมตามตีอยู่ คนเดียวได้ยังไง
โอ้โห ใหญ่อยู่นะน่ะ
ไซส์มีไซส์มีไซส์ ช่อนแถวนี้มีไซส์ทั้งนั้นเลย
เลือกไม่ถูกเว้ยเลือกไม่ถูกเว้ย เลือกไม่ถูกเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย
กัดอะไรดีวะ
เอาตัวไหนจะเอาตัวไหน
อยู่แล้ว อยู่ ต้องอยู่ต้องอยู่ สวยงาม สุดยอด สายมาเช้าเลย แต้มที่สองสำหรับเช้านี้ สุดยอดหมิ่นเปล่าวะ มาแล้วหลุดพอดีเลย กบยางโจโบโจโบ แมนตับแมนตับ
ไปตีตั้งนาน ไม่กินเนาะ ตีของอาด้วย ดูว่า
สวยงามมากบับเขาให้มับเขาให้
โอ้โห
มับเข้าให้ สายเดียวกันเลยนะฮะ ตัวที่สองสำหรับเช้านี้สองแต้มสองแต้มช่อนสองแต้มสำหรับมื้อเช้านะครับ เปิดเช้าอย่างสวยงามสายเดียวกันเลยวะสวยงามวะ แวว แวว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 สวยครับช่อนที่นี่กัดกบยางฮะกบยาง สุดยอด Everybody lady and gentlemen นั่น กัดกัด ตัวเล็ก อยู่สิจ๊ะ อยู่สิจ๊ะ เรื่องอะไรจะไม่อยู่ บับเขาให้
โอ้
สวยงามเต็มเต็มแต้มที่สามมาแล้วฮะแต้มที่สาม
กินไข่อ่ะ
บับเขาให้ตัวนี้ไซส์สวย
สวยสวย
ตัวนี้สวยกว่าตัวนี้สวยกว่าใคร ตัวนี้สวยกว่าใครเลยนะฮะสวยกว่าใครเลยนะครับ กิ้วกิ้ว สวยที่สุดเลย
แน่นอน
ช่อนยามเช้านะสามแต้มแล้วปลาช่อน สวยงาม กัดสวยๆเลยนะครับนะครับ นี่ฮะ เต็มเต็ม กบยาง กบยางแมนท็อปแมนท็อป สวยงามจริงๆ <coughs> อ้วนหน่อยนะตัวนี้อ้วนหน่อย
ใช้สวย
ดูดตับหายไปเลยอ่ะ สวยสวยสวย ดูดตับ เหยื่อเราหายไปเลย โอ้ยเอาใบสปินเข้าไปในปาก กัดหางสปินเราด้วยนี่
ขาดแล้วขาด
คาบหางสปินเราไว้ใบหลิว
ไม่สวย
คาบใบหลิวเราไว้อ่ะคืนใบหลิวมา นี่ สวยงาม จุกรูจุกรู
เงียบเลย
ตุ้มตามทำงานบ้างดิ
เงียบเลย หมดแรงเลย
ตุ้มตามไม่ทำงานเลย
โอ้
ตุ้มตามได้แต่ตามจับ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 
ลุงซัดเรียบคนเดียวเลยดูดิ
ตัวนี้สวยมากสวยมากโอ้โห นี่นะครับ บอกให้มองหมายใกล้ๆใช่ไหม ไม่จำตีใกล้ๆไล่ไปเรื่อยๆ แล้วค่อยไปตีไกลๆ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอบบ่ายวันนี้เดี๋ยวเราออกไปตีกระสูบกันนะครับเห็นมีกระสูบขึ้นฝูงอยู่กลางน้ำเดี๋ยวเราไปลองไล่ปลากระสูบกันดูนะฮะเมื่อเช้านี้ก็เก็บแต้มมาแล้วนะครับสำหรับปลาช่อนตัวงามๆ3ตัวนะฮะ เดี๋ยวรอบบ่ายเราไปติดตามกัน ปลากระสูบต่อแล้ว ตามไปชมครับ สุดยอด มันตับมันตับ
มาแล้ว
อยู่ดีอย่างนี้
ลุง
ไม่อยู่ได้ไง
ลุงเจด
นี่ สวยสวยสวย เสร็จ แบบนี้เสร็จ เฮ้ยลายสวยเว้ย สุดยอด
พระเจตได้อีกแล้ว
error ไปซะ การ์ด error ไปซะ มามามานี่ ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> มันต้องอย่างนี้สวยงาม แบบนี้สวย สุดยอด สุดยอด เมตับ <laughs> เป็นไง single hook สวยๆ สุดยอด สุดยอดนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เปิดกล้องรอเลย
นี่นะครับนะครับนะครับ สวยๆเลย very good เซบรัว มัน
<laughs> มันอยู่คนเดียวเลย
<laughs> มันจริงๆมันมาก
นี่ก็กอหญ้าตลอดเลย
ๆนี่ สะสมสะสม
ไม่กอหญ้าก็ต่อ
สะสมสะสม สามแต้มงามงาม
ตายว่า
สามแต้มงามงาม ปล่อยให้มันเยอะกิ่งไม้ไปเต็มไป
ตามล้อไฟใหญ่อ่ะ
สุดยอด <laughs> ขนาดขับเรือให้ตีแล้วไม่เคยจะตี เรามีโอกาสตีน้อยแต่ตีได้เนาะได้ปลา
โอ้
ฮิฮิฮิ
ย
กิ้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วกิ้วกิ้ว
เดี๋ยวดูนะพี่แสบโทรมาอีกนะ
ตามลูกไม้
นูนมาเลย
ตามนูนเลยตามน้ำนูนเลย เจอเรา มันต้องเจอจาน มันต้องเจออาจารย์ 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 มันต้องเจออาจารย์
สี่ตัวดิ
มันต้องเจออาจารย์ สวยสวยสวย โอ้มีไซส์หน่อยอย่างเงี้ย ตามมาทั้งวันอ่ะ หลุดเปล่าหลุด ติดหมิ่นเปล่า
แหมเห็นของเขาใหญ่หน่อยไม่ได้เลย
มาแล้วเป็นไงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเรา สุดยอด
โอ๊ย อะไรวะ ของเรานี่ยังไงเว้ย
โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะโตขึ้นเรื่อยๆมีไซส์มีไซส์ไล่ไซส์ขึ้นมานะครับ
จากเล็กมาใหญ่
ไล่ไซส์ขึ้นมานะครับ ไล่ไซส์ขึ้นมาแล้วนะฮะนะฮะ สุดยอดเซบารัวไม่ตอบไม่ตอบ